สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ หก กันแล้วนะคะ ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะ ยังสนุกกันอยู่หรือเปล่า วันนี้เราจะมาเรียนรู้เครื่องมือต่างๆ ที่เราจะใช้ในการฝึกเสียงของเรานะคะ เวลาเราฝึกเสียงร้องเพลง เราก็ต้องมีเครื่องมือ เราต้องมีอาวุธ เราต้องมีวิธีการในการฝึก เพราะว่าเส้นเสียงของเรามันก็คือกล้ามเนื้อ การฝึกกล้ามเนื้อ การฝึกทักษะ มันต้องมีวิธีพิเศษค่ะ อาวุธที่เราใช้ในการฝึกเสียงของเรามีอะไรบ้างนะคะ หนึ่งเลยสำคัญมากคือสระ พยัญชนะ เพราะว่าอะไรคะ เราพอจะเดาได้แล้วนะคะว่าเวลาเราร้องเพลงอ่ะ เราจะต้องปรับช่องปากช่องคอของเราเพื่อให้มันผลิตเสียงให้เราได้ ทีนี้เสียงของเราอยู่บนสระ ถ้าไม่มีสระจะไม่มีเสียงของเรา เชื่อไหมคะ อ่ะ ไม่งั้นทุกคนลองพูดอะไรก็ได้โดยไม่มีเสียงสระ ยังไงดี ยังไง <laughs> ทำไม่ได้นะคะ สระกับเสียงมาด้วยกัน เช่น อา โอ อี อู เห็นไหมคะ เวลาเราออกเสียงสระแต่ละตัว รูปปาก โพรงปาก คอ ถูกปรับหมดเลย เวลาที่เราปรับรูปปาก รูปคอ จะมีผลต่อโทนเสียง และคลื่นความถี่เสียง เมื่อคลื่นความถี่เสียงเปลี่ยนไป มันก็คือการเปลี่ยนโน้ตต่ำโน้ตสูง การเปลี่ยนความดันเปลี่ยนระบบทั้งหมดข้างในนะคะ ซึ่งมันมหัศจรรย์มาก แค่การเปลี่ยนสระนิดเดียวทำให้เราร้องโน้ตนั้นได้ง่ายขึ้น หรือยากขึ้นได้เลยนะคะ พยัญชนะก็สำคัญไม่แพ้กันนะคะ ตัวพยัญชนะทำให้การวางตำแหน่งของลิ้นเปลี่ยนไป ทำให้ระบบแรงดันต่างๆ จุดกำเนิดของลม จุดกำเนิดของแรง เปลี่ยนไปทั้งหมดเลยนะคะ เช่นตัวสอเสือจะเป็นตัวที่ทำให้ลมไหล ฟอฟันก็เป็นตัวที่ทำให้ลมไหล ตัวที่กักลมคือตัวกอไก่ หรือตัวที่ทำให้ลมไหลสบายๆ เป็นตัวนอหนู ยอยักษ์ การกำหนดแรงดันลมแรง flow ของลมการไหลลื่นของลมมีผลต่อเส้นเสียงทั้งสิ้น ทีนี้เครื่องมือที่สำคัญอีกตัวหนึ่งนะคะ ใครพอจะเดาได้บ้างว่าคืออะไร ตัวที่ครูจะใช้เพื่อปรับเสียงของพวกเรานะคะ นั่นก็คือสเกลและ pattern เพราะฉะนั้นเวลาเราฝึกร้องเพลง เวลาเราจะ train เสียงเราจริงๆ เราต้องรู้เรื่องสเกลกันนิดนึงนะคะ มารู้จัก Major Scale กันหน่อย วันนี้เราจะยังไม่ลงไปที่เปียโนให้วุ่นวายมากนักนะคะ เราอาจจะทำความรู้จักกันแค่คร่าวๆก่อน แล้วเดี๋ยววันหลังๆ เราจะได้ฝึก exercise นี้กันนะคะ Major Scale ก็คือตัวโน้ตโดเรมีฟาโซลาทีโด ถ้าใครเคยได้ยินคุ้นๆ พอจะนึกออกนะคะ เราจะใช้ Major Scale นี้ละค่ะในการวอร์มเสียง และ pattern ที่เราจะใช้นะคะ มีทั้งหมด ห้า ตัว เอาไปแค่ ห้า จริงๆ มีเยอะกว่านั้นนะคะ ตัวแรกคืออะไรเอ่ย ตัวแรกคือ five tone five tone คือมีการใช้โน้ตแค่ ห้า ตัวนะคะ ใช้แค่โด เร มี ฟา โซ เป็นโน้ตง่ายๆค่ะ เรียงกัน ห้า ตัว เรียงขึ้น แล้วก็เรียงลง โด เร มี ฟา โซ ฟา มี เร โด นี่คือ five tone ค่ะ five tone ใช้ทำอะไรนะคะ five tone อันแรกที่สำคัญมากเลยคือใช้เช็คเสียง ใช้เช็คว่ามีจุดไหนที่เราจะต้องโฟกัสเป็นพิเศษ ใช้เช็คว่าเรามีแนวโน้มในการร้องเพลงแบบไหน ใช้เสียงแบบไหนนะคะ แล้วก็หลักๆของ five tone คือมันจะช่วยสร้างความแข็งแรงให้กับเสียง chest ของเรานะคะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้ก็สำคัญไม่แพ้กัน octave repeat ตัว octave repeat ทำไมถึงชื่อ repeat เพราะว่าเราจะไปซ้ำโน้ตบน สี่ ครั้ง เอาล่ะ โน้ตใน octave repeat คืออะไร octave คือจากโดต่ำไปหาโดสูง เราเรียกว่า octave เสียงของ octave repeat จะประกอบไปด้วยโน้ตโด มี โซ แล้วกระโดดไปที่โดสูง ซ้ำที่โดสูง สี่ ครั้ง โด มี โซ โด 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 แล้วกลับมาโซ มี โด โน้ตตัวนี้เหมาะสำหรับอะไรคะ โน้ตตัวนี้เหมาะสำหรับการฝึกสร้างความแข็งแรงให้เสียง mix ด้านบน อ่าสำคัญมาก ๆ เลยนะคะตัวนี้ เวลาเราใช้ octave repeat อ่ะ มันจะมีการซ้ำที่โน้ตสูงสุด โน้ตบน สี่ ครั้ง นั่นคือการย้ำเพื่อสร้างความแข็งแรงให้กับโน้ตนั้นนะคะ แล้วก็ยังมีประโยชน์อีกหลายอย่างมาก เช่น ถ้าเราเป็นพวกที่ร้องเพลงแล้วเสียงชอบปลิ้นไปปลิ้นมานะคะ เราก็จะฝึกการกระโดดจากเสียงหนาไปหาเสียงบาง ทำเสียงบางให้แข็งแรงขึ้น แล้วกระโดดกลับมาที่เสียงหนาแบบนี้ใช้ฝึกได้หลากหลายมากนะคะ นั่นคือ octave repeat ตัวต่อไปนะคะ ตัวต่อไปคือ octave down octave down เป็นยังไง octave down คือเราจะเริ่มที่เสียงโดสูงนะคะ แล้วลงมาหาโดต่ำ โดยที่ใช้โน้ตโด โซ มี โด เหมือนกับ octave repeat แต่เราจะมาจากข้างบนนะคะ กลายเป็นเสียงโดสูง โซ มี โด แล้วถึงจะย้อนกลับขึ้นไป มี โซ โด แล้วกลับลงมา โซ มี โด ใครนับทันบ้างว่าทำกี่รอบนะคะ อ่ะทำทั้งหมดมาจากข้างบน โด โซ มี โด มี โซ โด โซ มี โด ก็คือ หนึ่ง รอบ สอง รอบ สาม รอบกลับมาที่โดต่ำ ตัวนี้นะคะจะใช้สำหรับคนที่เสียงหนักเกินไป เสียงหนักเกินไปนะคะ ก็คือเวลาร้องเพลงแล้วแหมเสียง head มันไม่ค่อยมา มันชอบถึงเอาเสียงข้างล่างขึ้นไปร้อง เวลาเราจะแก้นิสัยพวกนี้เราต้องใช้ octave down อีกตัวหนึ่งล่ะคะ อีกตัวตัวนี้โหดมาก ตัวนี้โหดมาก หลายคนบ่นว่ายาก แต่ไม่เป็นไรนะคะ รับรองว่าทำได้ทุกคน หนึ่งจุดห้า octave คือ โด มี โซ ที่เสียงต่ำ เสร็จแล้วขึ้นไปถึงโดสูง เราไม่หยุดแค่นั้น เราต่อไปอีกค่ะ โด มี โซ มันก็เลยกลายเป็นหนึ่ง octave กับอีกครึ่งหนึ่งไปจบที่เสียงโซสูง โด มี โซ โด มี โซ ทีนี้ขาลงของ หนึ่งจุดห้า octave นะคะ เราจะจำเป็นคู่ค่ะ เราจะลงมาจากโซสูงใช่ไหมคะ โซฟา เรที โซฟา เรโด จำง่ายขึ้นนะคะ จำเป็นคู่ค่ะ โซฟา เรที โซฟา เรโด เดี๋ยวพอเราเจอบนเปียโนเราจะคุ้นง่ายขึ้นนะคะ วันนี้เอาเป็นว่ารู้จักชื่อกันไปก่อน รู้จักตัวโน้ตกันไปก่อนนะคะ ให้ warm up warm up กันก่อนว่าเราจะเจออะไรบ้าง อีกตัวหนึ่งสุดท้ายคือตัว broken arpeggio ตัวนี้นะคะจะท้าทายกว่าตัว octave repeat หรือว่า octave down เพราะว่ามันจะมีการกระโดดข้าม แทนที่จะเป็นโดมีโซ จะกลายเป็นโดโซ แล้วค่อยกลับมาตัวมี แล้วกระโดดไปหาโดสูง จากมีตัวนี้ไปหาโดสูงตัวนั้นแหละค่ะ ที่ค่อนข้างยากนะคะ โดโซมี โดสูง แล้วกลับมาโซ มี โด นั่นคือตัวที่เอาไว้ใช้ท้าทายพวกเราหลังจากทำทุกอย่างได้หมดแล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเช็คว่า เอ๊ะทำได้จริงๆหรือเปล่าแบบนี้นะคะ เอาล่ะ มี five tone octave repeat octave down หนึ่งจุดห้า และ broken arpeggio จริงๆมี octave sustain แต่ว่าเอาไว้ก่อนนะคะ ตัวนั้นจะเอาไว้ฝึกความแข็งแรงในการโฮโน้ตสูงซึ่งค่อนข้างยาก อีกเครื่องมือสำคัญเลยนะคะ เวลาฝึกเสียงทำไมมันถึงมีรายละเอียด เพราะว่าช่วงเสียงของเรามันจะถูกวางไว้ตามช่วงโน้ตต่างๆบนเปียโน ถ้าเรามีความรู้ว่า เอ๊ะ เสียง chest เราอยู่ตรงไหน รอยต่อเราอยู่ตรงไหน เสียง mix เราอยู่ตรงไหน เสียง head เราอยู่ตรงไหน เราจะรู้วิธีการฝึกเสียงของตัวเองค่ะ ทำไมครูขิมถึงรู้ว่าจะต้องฝึกตรงไหน จะต้องวาง pattern ลงตรงไหน นั่นเป็นเพราะว่าครูรู้ว่านักเรียนแต่ละคนช่วงเสียงของเขาอยู่ตรงไหน หลังจากการผ่านการเช็ค การฝึกมาระยะหนึ่งเราจะเริ่มเห็นค่ะว่าเสียงของเราช่วงไหนคือเสียง chest ช่วงไหนที่เราต้องระวัง ช่วงไหนที่เป็นรอยต่อ ช่วงไหนที่เป็นเสียง mix และลักษณะอาการของเราในแต่ละจุดเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการแยกกันนะคะ ทีนี้การวางโน้ต การวาง pattern ลงไปบนโน้ตต่างๆ ที่เป็นช่วงเสียงที่เราจะต้องฝึกมีความสำคัญอย่างมาก อย่างเช่น ถ้าครูจะใช้ octave repeat เพื่อฝึกเสียง mix ของทุกคน ครูก็ต้องรู้แล้วว่าเสียง mix ของเราอยู่ตรงไหน แล้ววางโน้ตลงไปให้ สาม ตัวล่างอยู่ที่เสียง chest แล้วตัวข้างบนเป็นเสียง mix หรือถ้าครูต้องการจะทำให้เสียงของเราขึ้นเสียงสูงได้โดยไม่ตะเบง ครูก็ต้องรู้แล้วว่าโน้ตสูงที่เราสามารถร้องได้แบบตะเบงหรือว่าเค้นน่ะมันอยู่ตัวไหน แล้วครูก็จะเลือกโน้ตที่สูงกว่านั้นนิดนึงเพื่อให้เราเริ่มจากเสียง head เบาๆ แล้วก็เอาจากเสียง head นั้นไล่ลงมาเพื่อลดน้ำหนักของเสียงสูงด้วย pattern octave down แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นการฝึกเสียงการ train เสียงมันก็เลยเป็นวิธีการเฉพาะที่จะต้องใช้ความเชี่ยวชาญ เดี๋ยวครูจะวาง pattern แบบฝึกหัดต่างๆ ไว้ให้เราได้ฝึกให้แน่ใจว่าทุกคนน่ะได้ฝึกช่วงเสียงของตัวเองทั้งต่ำกลางสูง และสามารถร้องเพลงที่ตัวเองชอบได้อย่างน้อยก็สบายขึ้น หนึ่ง ระดับ สอง ระดับ หรืออาจจะ สาม ระดับนะคะ นั่นก็เป็นเครื่องมือทั้ง สาม อย่างในการใช้เพื่อฝึกเสียงของเราได้เห็นภาพรวมกันไปแล้วนะคะวันนี้ว่าสระพยัญชนะสำคัญ scale pattern สำคัญ ช่วงเสียงช่วงโน้ตสำคัญ เราต้องรู้ว่าเสียง chest เราอยู่ตรงไหน เสียง mix เราอยู่ตรงไหน เสียง head เราอยู่ตรงไหน เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าเสียง chest ของผู้ชายอยู่ตรงไหน เสียง mix ของผู้ชายอยู่ตรงไหน เสียง chest ของผู้หญิงอยู่ตรงไหน เสียง mix ของผู้หญิงอยู่ตรงไหน ถ้าโดยปกติแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เสียง chest ของผู้ชายนะคะจะอยู่ในช่วง ซี สาม ถึง ซี สี่ บวกลบไปอีก สอง half step สอง half step ก็คือ หนึ่ง คีย์เปียโนนะคะ จากคีย์ขาวไปคีย์ดำนี่คือ half step คีย์ดำมาคีย์ขาวอีกทีหนึ่งนั่นก็คือ half step จาก ซี สาม ถึง ซี สี่ นั่นคือเสียง chest voice ของผู้ชาย เสียงที่สูงกว่า ซี สี่ ขึ้นไปก็จะอยู่ในโซนของเสียง mix ส่วนเสียง chest ของผู้หญิงนะคะ ก็จะอยู่ที่ A flat สาม ไปจนถึงประมาณตัว จี สี่ บวกลบไปอีกประมาณ สอง half step เหมือนกันนะคะ ซึ่งรอยต่อของแต่ละคนนะคะ แตกต่างกันแล้วแต่คนเลยค่ะ แต่ส่วนมากรอยต่อของผู้ชายจะเริ่มเกิดที่เหนือเสียง chest ขึ้นไปก็คือประมาณตัว ดี สี่ นะคะ แล้วก็สูงขึ้นไปกว่านั้นก็จะอยู่ในช่วงของเสียง mix ของผู้หญิงส่วนมากก็จะเกิดรอยต่อในช่วงตัว G ตัว A flat สี่ ตรงนั้นนะคะ ซึ่งเป็นช่วงเสียงที่เราจะต้องระวัง หลายคนร้องเพลงแล้วรู้สึกว่าเกิดอาการปลิ้นหรือเกิดอาการที่เราจะต้องเจาะดูกันเป็นพิเศษตรงช่วงรอยต่อ ทีนี้ถ้าเราเป็นคนที่ใช้เสียงหนักเกินไปหรือว่าใช้เสียงบางเกินไป บางทีเราจะไม่รู้ว่ารอยต่อเราอยู่ตรงไหนนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ การวอร์มเสียงช่วยเราได้ แล้วก็พอเราเจอว่าเราจะเปลี่ยนเสียงเราจากต่ำไปสูงยังไง สูงมาต่ำยังไง เดี๋ยวเราจะเริ่มเข้าใจขึ้นการร้องเพลงเสียงต่ำเสียงสูงก็จะง่ายขึ้นค่ะ เอาเป็นว่าวันนี้เรารู้จักกันคร่าวๆนะคะว่าเครื่องมือสำคัญในการที่เราจะต้องใช้ในการฝึกเสียงอ่ะมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะลงไปในรายละเอียดในวันหลังๆนะคะทุกคน ก็ฝากเอาไว้แค่นี้ค่ะวันนี้เดี๋ยวเราพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบาย โชคดีนะคะ